สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงนะคะนี่ ยังมืดอยู่เลย ตอนนี้บีกำลังจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลค่ะ อ่ะก็นี่ เอ้ย วันนี้นะคะ เวลาเจ็ดโมงที่บ้านเราค่ะเพื่อนๆ ยอดหญ้านะ เป็นน้ำค้างแข็งเลย แต่ว่า มันอาจจะถ่ายไม่ชัดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังมืดอยู่เลยค่ะ <laughs> หน้ารถก็เป็นน้ำแข็งเลย เพื่อนๆ มันหนาวจนควันออกปาก ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหม <laughs> เอาละค่ะ ไปค่ะ ไปโรงพยาบาลก่อนนะคะ หน้ารถนะคะยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยนะ <laughs> บีนะคะก็มีนัดตอนแปดโมงค่ะ เราก็เลยไม่ได้รีบนะคะ ก็จะออกจากบ้านตอนเจ็ดโมงค่ะ ขับไปถึงโรงพยาบาลก็ยังไม่แปดโมงนะคะ คือที่เนี่ยเวลาที่เรามีนัดอ่ะ เราก็จะต้องไปก่อนเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนัดอะไรก็ช่าง และนี่นะคะก็คือบรรยากาศแถวบ้านบีค่ะ ที่ตอนเช้าๆนะคะ ก็จะมีแม่คะนิ้งนะเกาะอยู่บนยอดหญ้า แฟนบอกว่าตอนนี้ลบเจ็ดองศาค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ที่เก่าเวลาเดิม <laughs> ที่นี่นะคะ โรงพยาบาลโยเซฟคังเคนเฮาค่ะ วันนี้ก็มารับยาตามปกตินะคะ ทุกๆสามอาทิตย์ บีก็จะต้องมาที่โรงพยาบาล ตอนนี้ก็เป็นเวลายังไม่แปดโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรอกันที่ห้องรับรองแขกค่ะ
Siehst du, das ist nicht gut geplant. Die haben zuerst den Rasen gemacht
อ่าฮะ อ่าฮะ
und dann sind sie drauf gekommen, oh, keine Bewässerung eingebaut.
บีกับแฟนนะคะก็มาก่อนเวลาค่ะเพื่อนๆ ก็เลยพากันมานั่งรอที่ห้องรับรองนะคะ เขาก็จะมีชา มีกาแฟนะคะ ให้เราทาน แล้วก็มีโต๊ะนะคะ เอาไว้ให้เรานั่งนะคะ สำหรับญาติคนไข้แล้วก็คนไข้ค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ บีก็อยู่ที่คลินิกนะคะ บีก็จะมาให้ยาที่คลินิกตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะสำหรับคนที่ต้องมานอนโรงพยาบาลกับคลินิกนะคะ เขาก็จะเรียกว่า Tagesklinik ค่ะเพื่อนๆ พอเรามาถึงตอนเช้าใช่ไหม คุณหมอเขาก็จะเจาะเลือดเรานะคะ ไป ตรวจ
Aber Sie haben die Histo bekommen.
อีก
Mhm. Ich habe gerade angerufen.
Ja โอเค
Ja,
อ่าฮะ
weil wir kriegen die Histo nicht. Also die müssten Sie haben.
so วี
Die können es uns schon geben, aber per Post und das dauert zu lange.
Ja, ja,
Ja, also Sie müssten es, sie hat gesagt, sie hat es Ihnen per Post geschickt.
okay. Okay, na dann,
Ja,
ja, ich schaue noch einmal und nächstes Mal nehme ich mit.
ja, ja. Gut,
Okay. โอเคจ้ะเพื่อนๆ เอ่อ ก็พอมาถึงใช่ไหม เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอ่อ เราก็จะมานั่งรอคุณหมอเขาก็จะเอาเลือดเราไปตรวจ พอตรวจเสร็จนะคะ ทุกอย่างโอเค
gut.
โอเค
Nehmen Sie das nächstes Mal auch wieder mit, ja?
Ja
Gut?
โอเค danke schön <laughs> ก็พอเรานะคะไปตรวจเลือดเนาะเช็คเรียบร้อยแล้วทีนี้เอ่อตอนตอนสายๆนะคะ ถ้าเลือดของเราปกติเขาก็จะให้เรานะคะเอ่อเขาก็จะให้ therapy ค่ะ มันก็จะเป็นยาหลอดใหญ่ๆนะฉีดเข้าที่ต้นขาค่ะเพื่อนๆ และในระหว่างรอนะคะ เขาก็จะมีชา มีกาแฟ มีอาหารเช้าเสิร์ฟให้เราด้วยนะคะ ถ้าเราอยู่จนถึงบ่ายก็จะมีอาหารกลางวันด้วยนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อาหารเช้าของบี ก็จะมีกาแฟ มีนมนะคะ มีขนมปัง แล้วก็มีแยม มีเนยค่ะ ตอนนี้นะเพื่อนๆเราก็มานะคะ ตรวจเอ่อตรวจหัวใจนะคะ ตรวจ ที ซี สแกนค่ะ ก็วันนี้มารับยาแล้วก็มาเอ่อตรวจหัวใจด้วยนะเพื่อนๆ ในจดหมายนะคะ เขาก็จะมีบอกว่าวันนี้จะต้องมาทำอะไรบ้างนะคะ เราก็จะต้องพยายามนะคะ อ่านตรวจสอบนะ แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันนะคะ แล้วก็พอมาถึงโรงพยาบาลเราก็จะทำตามสเต็ปค่ะ แต่ถ้าเราไม่รู้นะคะ เราก็ถามพยาบาลหรือคุณหมอได้นะ มันไม่ได้เป็นปัญหานะคะ เพื่อนๆคะ
Füße hast du noch?
<laughs> ไหน aber ich habe kein Kühlschrank ist nicht gut. เพื่อนๆคะ ตอนนี้นะ บีก็พาเพื่อนๆนะคะ มาที่ เอ่อเขาเรียกอะไรซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ มันก็จะมีขายของสดนะคะ ตรงนี้นะก็จะเป็นพวก เอ่อ หมูเนื้อไก่นะคะ ก็จะมีตีนไก่ขายด้วยนะเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นเครื่องใน เครื่องในนะคะ ของวัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีค่ะ วันนี้บีจะมาร้านแขกนะ บีจะมาซื้อ บีจะมาซื้อขนมจีนแล้วก็ซอสค่ะโอเคอ่ะฮะนี่จ้า ก็จะมีตีนไก่ แต่ว่าบียังไม่มีตู้เย็น
Fette.
อือฮึ
Tschüss.
<laughs> ซื้อของเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ บีก็รีบซื้อนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่าเจ้าของร้านเอ่ออินเดียตรงนี้นะคะ ค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะมากๆนะคะ แฟนบีก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะ บีก็เลยรีบซื้อค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆคะ ตอนนี้บีก็กลับมาจากไปหาหมอมาแล้วนะคะ ตอนที่บีไปหาหมออ่ะ บีก็เลยไปร้านร้านแขกด้วยนะคะ ร้านแขกที่บีจะไปอ่ะมันเป็นร้านใหญ่ แต่ว่ามันปิดนะคะ เพื่อนๆ ก็คือว่า เออแฟนไปถึงอ่ะร้านมันร้างแล้วนะคะ แบบเขาขนของออกข้างนอกแฟนบอกว่าเขาไม่ได้จ่ายภาษีนะ เพื่อนๆเขาก็เลยโดนปิดร้านนะคะ ก็เลยพากันนะคะ เดินเข้าไปในห้างสรรพสินค้ามันก็จะมีร้านแขกอยู่นะคะ ซึ่งร้านแขกอ่ะเพื่อนๆ เหมือนแขกนิสัยไม่ดีอ่ะ <laughs> แบบว่าเออมีกฎเยอะแยะอะไรมากมาย เหมือนกับว่าฉันนี่ใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย คือแฟนบีก็เลยแบบว่าไม่ชอบนะคะ แต่ว่าเราไปแล้วไงเพื่อนๆ ร้านใหญ่มันก็ปิดใช่ไหม ก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปซื้อนะคะ เพราะว่ามันเดินทางไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ ก็ได้มานะคะ บีก็จะได้เอ่อเส้นขนมจีนค่ะ นานๆไปทีบีก็เลยซื้อมาเลยสี่ห่อ แล้วก็ซื้อมะเขือมาด้วยนะคะนี่ อันนี้มันลดราคานะเนี่ย สามยูโรแพงนะเพื่อนๆ แต่ก็ต้องกินนะคะ แล้วก็ได้เอ่อผักกาดดอง อันนี้น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ได้น้ำปลาร้ามาหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือได้พริกมาด้วย แฟนบีเป็นคนไปหยิบมานะ บีไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ ก็ซื้อของเนี่ยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยมันก็หมดไปที่ สามสิบ ยูโรจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ของแพงนะคะ เงินเอ่อแพงมากอะแบบเงิน ห้าสิบ ยูโรนี่ได้ของไม่กี่อย่าง เอาละจ้ะเพื่อนๆ หิวข้าวมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ที่ทำจากพริกเขียวนะ เอ่อ แล้วก็จะทำกุ้งอบเกลือกินค่ะ อันนี้นะคะคือกุ้งนะที่บีซื้อมาจากลีเดิลนะคะ อันนี้ แปดร้อย กรัมนะ บีไม่แน่ใจว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ประมาณ แปดถึงเก้า ยูโรนี่แหละเพื่อนๆ บีจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวบีจะมาทำเป็นกุ้งอบเกลือ แล้วก็จะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ตอนนี้มันยังแข็งเดี๋ยวบีจะเอามันไปแช่น้ำก่อนนะคะ กุ้งอ่ะมันสุกง่ายค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มโรย บีก็จะใส่พริกนะคะลงไปนะ บีจะใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าแฟนบีทานด้วย เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินนะคะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็ใส่ผักชีค่ะ น้ำตาล เกลือชูรสนะคะ ใส่ลงไป อันนี้นะคะก็เป็นหอมดองจ้ะ บีก็จะใส่แทนน้ำกระเทียมดองนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ปั่นได้เลยค่ะ ใส่น้ำอุ่นลงไปหน่อยนึงนะคะ มันจะได้ปั่นได้ บีชอบใส่น้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ น้ำมะนาว จะใส่วาซาบิลงไปด้วยนะคะ ใส่มายองเนสด้วยค่ะ สีมันจะได้สวยๆ เสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มของเรา กุ้งนะคะเพื่อนๆเราก็จะตัดปีมันออกนะคะ มันจะได้ไม่ทิ่มมือเวลาที่เรากินค่ะ จะใส่ ใบมะกรูด ตะไคร้นะคะ เพิ่มความหอม ใส่น้ำนิดนึงให้มันมีความหอมนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ปิดฝา ไปค่ะ ไปทานด้วยกัน
Brauche ich mir sowieso nicht geben. Aber das macht nichts. Wir sehen ja, dass die